พบกันอีกแล้วครับผม กับผมศิริเล็กที่เรียกว่ากักนักบินใหม่ชมรมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้จะขอนำเสนอความผิดพลาดทั้งหมดของตัวผมเอง เมื่อบินครบ 100 ไฟล์ท แต่จะพลาดไปทั้งหมดกี่ไฟล์ท นับจากวัน first flight นะฮะจนถึงวันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 9 เดือน แน่นอนครับผมว่ากีฬาการบินสุดมันเช่นนี้ก็ต้องมีความผิดพลาดให้ได้เรียนรู้กันบ้าง เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เริ่มจากไฟล์นี้นับดูแล้วก็ประมาณไฟล์ที่ 2 มาชมความผิดพลาดกันครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะได้เรียนรู้ว่าคราวหลังอย่านั่งเร็วเกินไป มาดูไฟล์ที่ 5 ครับ
ระวังดูพื้นดูพื้นดูกันแทนาดูพื้น
การขึ้นโอเค แต่การลงไม่โอเค
เล็กเล็กเล็ก วิ่ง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 โอเค ว่าแล้วลูก
เหตุการณ์ครั้งนี้ได้เรียนรู้ว่า
เล็กเล็กเล็ก
ถ้าลงตามลมก็จะวิ่งไม่ทันแบบนี้
วิ่ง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 โอเค
ดังนั้นก่อนจะลงต้องดูโกรยลมก่อน เพราะว่าลมเปลี่ยนแปลงทิศทางได้ตลอด
ว่าแล้วลูก
ต่อด้วยไฟล์ที่ 33 ครับ เครื่องดับครั้งแรกในชีวิต ไปชมกันเลยครับ
โอ้
จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะได้เรียนรู้ว่าร่มเสียอาการก็ให้ cancel วอร์มเครื่องให้พอ ถ้ารู้ว่าเครื่องไม่พร้อมก็อย่าดันทุรัง ไปกันต่อครับ ไฟล์ที่ 41 จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะได้เรียนรู้ว่ามีสถานที่ลมแปรปรวนสำหรับนักบินใหม่โอกาสความผิดพลาดก็เป็นไปได้สูง ไฟล์นี้นะฮะบินแข่งขันพารามอเตอร์ครั้งแรก ยังไงก็ต้องบินขึ้นให้จงได้ ไฟล์ที่ 65 ครับ เครื่องใหม่ร่มใหม่ อะไรๆก็ไม่ชิน สุดท้ายร่มขาดครับพี่น้อง
ดีที่เป็นตัวนี้ถ้าเป็นตัวเก่าเรียบร้อยเลยเมื่อกี้
จากการครั้งนี้นะฮะได้เรียนรู้ว่ายังไม่ชัวร์ก็ให้วิ่งตั้งร่มไปก่อน วิ่งให้เร็วกว่านี้ พร้อมแล้วค่อยอัดเครื่อง ไฟล์ที่ 70 ครับ เครื่องใหม่ร่มใหม่เช่นเคย ครั้งนี้พังหนักสุด ก็ได้เรียนรู้ว่าวิ่งหนีแกนลม ร่มก็จะตกประมาณนี้ ถัดจากไฟล์ที่ 70 จนถึงไฟล์ที่ 100 นะครับ ก็ไม่มีความผิดพลาดเพิ่มเติม และนี่คือ 6 ความผิดพลาดทั้งหมดของนักบินใหม่ 100 ไฟล์ บิน 100 พลาด 6 ทุกเหตุการณ์ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ในมุมมองครูฝึกหมอประสิทธิ์ก็บอกว่า ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่ยังมากอยู่ ซึ่งก็ต้องฝึกกันต่อไปครับ ความผิดพลาดก็คือประสบการณ์ชั้นดีที่ทำให้เราได้เรียนรู้ และเพิ่มความระมัดระวัง ทุกครั้งที่ล้มเราก็แค่ลุก สู้และลุยต่อไป เอามันให้อยู่ คุมมันให้ได้ แล้วเจอกันไฟล์ถัดไปบนท้องฟ้าครับผม